สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้เช่นเคยครับมีบอนสีสวยๆมาเปิดจำหน่ายให้ FC ทุกท่านได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันอีกหนึ่งครั้งครับ รอบนี้มีบอนสีมีชื่อเนาะมีหลากหลายราคาเลยครับ รอบนี้นะครับใครสนใจนะครับ ก็เช่นเคยครับสแกน QR code ตรงมุมจอได้นะครับเนาะ หรือใครสแกนไม่เป็นนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0809377399 ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันครับ เรามีบอนสีสวยๆที่อยู่ตรงหน้านี้เนาะเหมือนตรงหน้านี้เลยนะครับ มาจัดจำหน่ายให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีหรือมีแล้วแต่อยากมีเพิ่ม ก็สามารถ F เราได้นะครับเนาะ ถ้าจะส่งเช่นเคยครับ ถ้าเป็นแบบโอน 70 บาทครับ ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่ 100 บาทเท่านั้นนะครับเนาะ จัดส่งตะกร้าอย่างดีครับไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศเลยนะครับเนาะใครสนใจก็ โทรมาได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับต้นที่หนึ่งกันเลย ต้นที่หนึ่งครับ นางสวาหะครับ สวยๆเลยนะครับเนาะต้นนี้ ต้นที่หนึ่งนะ นางสวาหะครับ100 บาทครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ นางสวาหะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะครับ นางสวาหะครับ100 บาทครับ ต้นที่สองครับ นางสวาหะเช่นกันครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วเช่นกันนะครับเนาะ ราคา100 บาทเช่นกันครับ นางสวาหะ ต้นที่สองนะครับ100 บาทครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปชมความสวยกันก่อนเนาะ ต้นที่สามครับ นางสวาหะเช่นกันครับ ฟอร์มกอฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะครับเนาะ น่าจะมีสองต้นด้วยนะครับเนาะในกระถางนี้เนาะ ต้นที่สามครับ100 บาทครับ นางสวาหะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับเนาะ นางสวาหะครับ ต้นที่สามนะครับ100 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต้นที่สี่ครับ เจ้าจักรพรรดิครับ นี่ก็สวยครับสวยมากด้วยเนาะ จะให้ชมความสวยเต็มๆนะครับนี่ สวยมากนะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับเนาะ ต้นที่สี่ครับ100 บาทเช่นกันครับ เจ้าจักรพรรดิครับ100 บาทนะครับเนาะ ต้นที่สี่นะครับ เจ้าจักรพรรดิ100 บาทครับ ต้นที่ห้าครับ นายทองเหม็นครับ นี่ก็สวยเนาะ สวยมากนะครับ นายทองเหม็นนะครับ อยู่ในตับวีรชนนะ นายทองเหม็นนะครับ100 บาทเช่นกันครับ100 บาทเท่านั้นครับ นายทองเหม็นเนาะต้นที่ห้านะครับ100 บาทครับ ให้ชมความสวยกันชัดๆเลยนะครับ ต้นที่หกครับ นายทองเหม็นเช่นกันครับ นี่ก็สวยนะครับ นายทองเหม็นเนาะ100 บาทครับ ทรงแบบนี้เลยนะครับเนาะหลอดใหม่กำลังมาแล้วนะครับ100 บาทเช่นกันครับนายทองเหม็นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ สวยทุกใบครับ นายทองเหม็นต้นที่6นะครับ ต้นที่7ครับนายจันหนวดเขี้ยว นะครับเนาะ อยู่ในตับวีรชนเช่นกันครับ100 บาทครับ ต้นที่7นะครับ นายจันหนวดเขี้ยวนะครับ สวยๆแบบนี้เลย สวยมากครับต้นนี้เนาะ นายจันหนวดเขี้ยว ต้นที่7นะครับ100 บาทครับ ต้นที่8ครับ นายจันหนวดเขี้ยวเช่นกันครับ ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต้นที่8นะครับนายจันหนวดเขี้ยวเช่นกันครับ100 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต้นที่9ครับณเมืองนนท์แผงนะครับเนาะ มาจากการผ่าหัวนะครับเนาะแล้วเขาแผงออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครที่มีณเมืองนนท์ที่เป็น ต้นตำรับแล้วเนาะ ใครยังไม่มีแบบนี้ก็สามารถนำไปเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับสวยไปอีกแบบนะครับเนาะ มีเม็ดสีสีชมพูกระดูกสีดำ แบบนี้เลยนะครับเนาะ หลอดใหม่กลางไปที่เรียบร้อยนะครับ100 บาทเช่นกันครับตอนนี้เนาะณเมืองนนท์แผงนะครับเนาะ100 บาทเช่นกันครับ สวยๆเลยเนาะต้นที่9นะครับณเมืองนนท์ ต้นที่10ครับ พระนคร ไม้เคยแรอีกหนึ่งตัวครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะป้ายทุกใบนะครับป้ายเต็มเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะ100 บาทเช่นกันครับพระนคร สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ป้าย เต็มใบแบบนี้เลยนะครับต้นที่10เนาะพระนครครับ100 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่11ครับ บางรักใหญ่ครับ นี่ก็สวยเนาะ เป็นบอนใบกลมอีกหนึ่งตัวที่มีความสวยมากครับ100 บาทเช่นกันครับ บางรักใหญ่นะครับ สวยมากนะครับ หลอดใหม่กำลังมาด้วยนะครับเนาะต้นที่11นะครับบางรักใหญ่นะครับ100 บาท ต้นที่12ครับ ดาวเคียงดินนะครับ ไม้โบราณไม้เก่าอีกหนึ่งตัวที่ น่าเก็บสะสมครับ สวยมากแล้วสีเขาออก เหลืองๆทองๆนะครับเนาะ ต้นจริงแล้วนะครับ สวยมากครับ ดาวเพียงดิน100 บาทเช่นกันครับ ต้นที่12เนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่เต็มจอเลยนะครับเนาะ ให้ดูทีละใบแล้วกันนะครับ สวยมากครับ สีเขาออกทองๆเนาะต้นนี้100 บาทครับต้นที่12ดาวเพียงดินนะครับ ต้นที่13ครับ เกาะเกร็ดนะครับเนาะแต่เป็น ตัวลุ้นนะครับเนาะใครชอบลุ้น ก็สามารถนำไปลุ้นกันได้นะครับเกาะเกร็ดเนาะต้นที่13ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเจน2เนาะครับเนาะ100 บาทเช่นกันครับ เกาะเกร็ดนะครับเนาะ100 บาทครับต้นที่13นะครับ สวยเช่นกันนะครับเนาะ ต้นที่13ครับเกาะเกร็ดครับ100 บาทครับผม ต้นที่14ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะครับเนาะ ดูความดังความสวยของเขาครับ ตัวนี้ต้นที่14ครับเป็นลูกไม้นะครับเนาะตัวนี้นะครับ100 บาทเช่นกันครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งกระถาง6 นิ้วเลยนะครับเนาะแต่ต้นนี้ต้องขออนุญาตนะครับเนาะเวลาส่งเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกระถางไปให้นะครับ100 บาทเช่นกันครับตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับเนาะ สวยมากครับ ลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะต้นที่14ครับ100 บาทเช่นกันครับ สวยๆแบบนี้เลยทรงใบห่ออย่างนี้ด้วยเนาะ เห็นไหมสวยครับ ต้นที่14นะครับ100 บาทครับเป็นลูกไม้นะครับต้นนี้เนาะ ต้นที่15ครับเทพสายลุ้งครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นตัวลุ้นหน่อยเนาะแต่สีเขาเริ่มกัดแล้วล่ะครับ เป็นบอนใบกาบแบบนี้เลยนะครับเนาะ ต้นที่15ครับ100 บาทเช่นกันครับ เทพสายลุ้งเนาะเขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ถึงจะไม่เหมือนต้นตำรับก็เถอะเนาะแต่ก็มีความสวยของเขานะครับเนาะ100 บาทครับ เทพสายลุ้งนะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับตัวนี้เนาะต้นที่15นะครับ100 บาทเช่นกันครับ ต้นที่16ครับ ศิราหุ้มทองนะครับเนาะ หน้าชมพูแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลย สวยมากครับ ต้นที่16นะครับ ศิราหุ้มทองนะครับเนาะ หน้าชมพูชมพูแบบนี้นะครับ100 บาทเช่นกันครับ ศิราหุ้มทองต้นที่16นะครับ100 บาทครับ ต้นที่17ครับ คุ้มทรัพย์ครับ นี่ก็สวย100 บาทเช่นกันครับต้นที่17ครับคุ้มทรัพย์100 บาทครับ คุ้มทรัพย์นะครับเนาะ100 บาทครับ ต้นที่18ครับ ตัวนี้ปราสาททองเนาะเขาแผงออกมานะครับแต่สวยมากครับ ตัวนี้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ที่200 บาทครับ สวยมากนะครับเนาะต้นใหญ่แล้วเนาะนี่ใหญ่มากนะครับ ไปดูความสวยกันชัดๆครับ เต็มจอนะครับเนาะ สวยมากครับสวยจริงๆปราสาททองครับ200 บาทครับตัวนี้เนาะ สวยๆเลยนะครับ ดุดำเข้มมากนะครับ200 บาทครับ ต้นที่18นะครับ ต้นที่19ครับโชคทวีวันนะครับ นี่ ต้องออกห่างกล้องหน่อยครับมันเข้าไม่หมดเนาะ มาดูความสวยกันก่อนครับ สวยมากนะครับเนาะสีจริงนี่สดมากนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่เนาะ ใบจริงสีจริงนี่สวยมากครับต้นสวยๆสูงๆแบบนี้เลยต้นที่19ครับต้นนี้อยู่ที่200 บาทเช่นกันครับ นี่ก็สวยครับ สวยมากเนาะ โชคทวีวันครับ200 บาทครับ สวยมากครับต้นนี้เนาะ ต้นที่20ครับตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เช่นกันครับ ดูฟอร์มดู ทรงกันก่อนครับ นี่เห็นอะไรไหมเอ่ย สวยมากครับให้ดูฟอร์มเนาะ สวยมากครับต้นที่20ครับต้นนี้ก็200 บาทเช่นกันครับ เขาใหญ่เขาสวยแล้วเนาะ พอจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ครับ200 บาท ไม่แพงแน่นอนครับ สวยมากเนาะถึงจะเป็นลูกไม้ก็เถอะเนาะ ดูความสวยของเขาครับ ต้นที่20ครับ200 บาทเช่นกันครับ200 บาทนะครับ ต้นที่21ครับ ต้นนี้ผมขออนุญาตไม่ถือเนาะ ผมขออนุญาตพาไปชมกันเลยนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ ต้นที่21นะครับ เป็นลูกไม้เช่นกันครับ อยู่ในฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ หมุนให้ดูนะครับ สวยมากนะครับ นี่ สวยจริงๆครับต้นนี้เนาะ ใบใหญ่มากนะครับ รอบนี้จะลงเป็นรอบสุดท้ายครับถ้ายังขายไม่ได้ก็จะเก็บไปเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับเนาะ สวยมากครับต้นนี้เนาะ ต้นที่21นะครับ เป็นลูกไม้นะครับเนาะต้นนี้อยู่ที่400 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ฟอร์มใหญ่ๆทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นที่22เดี๋ยวขออนุญาตยกแป๊บนึงครับโอ้โหนี่ก็หนัก ขอต้นใหญ่มากเนาะ ต้นที่22ครับ ทรัพย์เศรษฐีครับ นี่ ดูทรงดูกอต้นนี้ก็เช่นกันครับถ้ารอบนี้ยังขายไม่ได้ ก็จะเก็บทำพ่อแม่พันธุ์เช่นกันครับ ฟอร์มกอฟอร์มสวยแบบนี้เลยเนาะในกระถางมีทั้งหมด6ต้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ ต้นนี้อยู่ที่450 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะให้ดูความสวยของเขาครับ ทรัพย์เศรษฐีนะครับเนาะ สวยมากนะครับ ใบเขาเป็นหยักๆคลื่นๆแบบนี้เนาะ สวยครับสวยจริงต้นนี้เนาะ ต้นที่22ครับต้นนี้อยู่ที่450 บาทครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ ครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดของ EP นี้ครับทั้งหมด22ต้นนะครับเนาะ มีราคาตั้งแต่100 บาท200 บาท400 บาทและถึง450 บาทนะครับเนาะใครสนใจต้นไหนครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงมุมจอนะครับเนาะเพิ่มเพื่อนจากไลน์มานะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 080-937-7399 ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอได้เช่นกันนะครับ ใครชอบต้นไหนรักต้นไหนก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าจะส่งก็เช่นเคยครับ70 บาทแบบโอนเก็บเงินปลายทาง100 บาทเท่านั้นครับ จัดส่งอย่างดีครับใส่ตะกร้าแพ็คอย่างดีเลยส่งไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศเลยนะครับเนาะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ